ำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ โดยกระทะที่ใช้นะครับจะเป็นกระทะ แฮนนี่คุกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทะเซรามิกนะครับ ฉะนั้นมันจะไม่ติดกระทะนะครับ เราก็จะตั้งไฟก่อนนะฮะ จริงๆเนี่ยไอ้ ผักบุ้งไฟแดงเนี่ยมันต้องใช้ไฟแรงแรงเลยนะครับ แรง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  เดี๋ยวใส่น้ำมันนิดหน่อย ใส่เยอะไปนิดนึง อันนี้เราตำ กระเทียมกับพริกแดงจินดาไว้เรียบร้อยละ แล้วเราก็เตรียมส่วนผสมไว้นะครับ ก็จะมีซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชา นะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ คราวนี้มันจะต้อง เตรียมน้ำไว้นิดนึงนะครับ น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตั้งน้ำมัน ให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะเอา อันนี้ เครื่อง ครับกระเทียมกับ พริกมาผัดครับ อ่าคราวนี้เราก็ ใส่ ผักได้เลยนะฮะ อันนี้ใช้ไฟแรง ก็จะใส่ เครื่องปรุงนะครับ แล้วก็น้ำ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตักใส่จาน ไม่ได้เปิดเครื่องดูดควันนะครับเนี่ย เพราะเดี๋ยวเสียงเครื่องดูดควันมันจะ ดังเกิน อ่ะเดี๋ยวเปิดสักหน่อย โอเค โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ อ่านี่คือสภาพของกระทะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ